ก็หัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะคะ ก็คือทำไมฝ้ายถึงเลือกที่จะเรียนนิติศาสตร์นะคะ ด้วยวัยที่แบบใกล้จะ 30 แล้วนะคะ สาเหตุที่ฝ้ายจะมาพูดเรื่องนี้นะคะ ก็เพราะว่าฝ้ายเนี่ยได้ไปจอยอยู่ในกลุ่มที่เราแชร์กันเรื่องการเรียนใช่ไหมคะแล้วก็เราจะเจอหลายๆคนเนี่ยมาตั้งคำถามในกลุ่มอายุเยอะแล้วเรียนตอนนี้จะสายไปไหม ตอนนี้ทำงานไปด้วยนะคะ จะจัดตารางเรียนตารางสอบยังไงดี เรียนที่ไหน เราก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเราอยากจะทำคลิปนี้ออกมานะคะ เผื่อว่าจะช่วยให้ใครหลายๆคนเนี่ยเหมือนได้คำตอบให้กับตัวเองอะค่ะว่าแบบเราควรจะมาลงเรียนดีไหม ก่อนอื่นเลยถ้ามาถามฝ้ายว่าเรียนตอนอายุเท่านี้นี่มันจะสายเกินไปไหม คือเราต้องอาจมาถามตัวเองก่อนค่ะว่าเราคิดว่ามันสายเกินไปสำหรับอะไร มันจริงอยู่ที่ว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับความเสี่ยง อย่างตัวฝ้ายเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตเนี่ยเราจะไปลงเอยอยู่ตรงไหน เราจะเป็นยังไง ด้วยความที่ฝ้ายเนี่ยมาค้นพบตัวเองว่าเราอะชอบสายเนี้ยตอนอายุ 27 ได้แล้วอะค่ะ เราก็เลยคิดว่างั้นเราอะแค่ศึกษาหาข้อมูลมันไปด้วยเหมือนเป็นงานอดิเรกความชอบส่วนตัวดีกว่า แต่พอเราเริ่มเรียนไปอย่างเงี้ย เริ่มศึกษาหาข้อมูลเองเราเริ่มอยากมีที่ปรึกษา แล้วเราก็มองรอบตัวดูแล้วแบบเราจะปรึกษาใครได้วะถ้าเราสงสัยอะไรตรงไหนอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้มีคนใกล้ตัวที่ทำงานด้านอาชีพแบบสายกฎหมายเลยอย่างเงี้ย เราก็เลยเลือกที่จะไปลงเรียนกับม.รามก่อน เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาแบบเปิดรับพอดีเลย เราก็เลยโอเคงั้นเราแบบสมัครไปเลยละกัน เผื่อว่าเราจะได้แบบไปเข้าห้องเรียนไปเจอเพื่อนหรือว่าได้ไปปรึกษาอาจารย์ได้ ทีนี้เทอมแรกที่เรียนก็คือตกเลยค่ะ มันจะเอาอะไรมารอด เพราะว่าตัวเราเองก็ทำงานประจำไปด้วยเนาะ แล้วตัวฝ้ายเองอะลงเรียนแบบภาคปกติด้วยอะเราเริ่มแบบเข้ามันไปลึกมากขึ้นลึกมากขึ้น จนในที่สุดเราค้นพบว่าเราชอบสายเนี้ย เราอยากจะจริงจังกับมันแล้ว มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราเริ่มปรับใหม่ กลายเป็นว่าเราซีเรียสกับมันมากขึ้น เราเข้าเรียนแบบเรียนย้อนหลังออนไลน์อะค่ะ แล้วก็อ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้น จัดตารางเวลาอ่านหนังสือใหม่ มันเริ่มมีความสนุกมากขึ้นเวลาที่เราเริ่มผ่านไปทีละวิชาวิชา มันเริ่มแบบเหมือนเริ่มค้นพบตัวเองอะว่าเนี่ยแหละคือมันแบบเป็นสิ่งที่ฉันชอบแล้วฉันใช่ฉันมีความสุข enjoy กับมันมากๆเลย มันก็เลยเป็นความตั้งใจของฝ้ายในทุกวันนี้ว่าฝ้ายอยากจะเรียนตรงเนี้ยให้จบแล้วก็ได้ตัวใบปริญญาออกมาจริงๆนะคะ จากเหตุการณ์เนี้ยฝ้ายอยากจะแชร์ทุกคนว่าแบบมันเป็นอะไรที่เป็นบทเรียนของฝ้ายเหมือนกันนะ คือถ้าเกิดว่าฝ้ายปล่อยให้สิ่งนั้นนะมันเป็นแค่จินตนาการว่ามันจะต้องยากมันจะต้อง ยุ่งยากแบบเป็นไปไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย คือฝ้ายก็จะไม่เริ่มลงมือทำอะไรมันเลยสักอย่างหนึ่ง แล้วฝ้ายก็ต้องขอบคุณตัวเองที่เราไม่ปล่อยเพียงให้มันเป็นแค่ภาพในจินตนาการ แต่เราแบบเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างทีละเล็กทีละน้อยอย่างเงี้ย จนมันเกิดเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมามากขึ้น ยิ่งเราลงมือทำมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้จักกับสิ่งนั้นที่เราอยากที่จะเป็นมากขึ้น คือบางทีมันอาจจะไม่ได้แบบยุ่งยากอย่างที่เราคิดก็ได้ ก็สำหรับฝ้ายเนี่ย ฝ้ายเป็นคนที่ชอบความเป็นอิสระจัดการบริหารอะไรได้เองนะคะ จัดตารางเวลาเรียนเองเนี่ย ฝ้ายก็เลยเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ซึ่งก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เราจบมาก่อนหน้านี้ด้วยแหละ เราก็เลยแบบเหมือนแบบรู้ว่าเอาตัวเองรอดอะแต่ว่าฝ้ายก็ได้ข้อมูลมานะคะว่าหลายๆมหาวิทยาลัยหรือแม้แต่ของมอรามเองเนี่ยเขาก็จะมีจัดในภาคพิเศษสำหรับคนที่ทำงานประจำแล้วนะคะแล้วก็มาเรียนปริญญาตรีใบที่2เหมือนฝ้ายเนี่ยแหละ ซึ่งมันก็จะง่ายสำหรับเขามากกว่า เพราะว่ามันจะเป็นคลาสเรียนที่ เหมือนเรียนหลังเราเลิกงานอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตัวฝ้ายเองอะคือไม่ได้จริงๆไม่สันทัดกับการที่แบบ ต้องทำงานเสร็จแล้วไปเรียนต่อ คือฝ้ายคิดว่าฝ้ายอาจจะ มาไม่ถึงจุดนี้แน่นอน ก็เลยเลือกที่จะเรียนเป็นภาคปกติแทนนะคะ ถ้าพูดถึงนักศึกษาคณะนิติศาสตร์เนี่ย ภาพที่ขึ้นมาของแต่ละคนเนี่ยจะต้องเป็นกองหนังสือที่เป็นหนังสือเล่มที่หนาประมาณเนี้ย คือฝ้ายจะบอกว่าใช่ค่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ คือมันไม่มีทางที่เราจะอ่านแค่ประมวลหนึ่งเล่มแล้วคือจบเลย มันจะมีทั้งแบบประมวลอ่านหนังสือเพิ่มเติมคำอธิบาย ชีตอาจารย์ สไลด์อาจารย์ แบบไปหาข้อมูลเพิ่มเติม คือเราจะต้องหาข้อมูลสารพัดจากแหล่งหลายแหล่งอะเพื่อที่จะเอามาแบบทำความเข้าใจกับตัวบทมากขึ้นนะคะ เพราะว่าแบบตัว เนื้อหาบางทีเราอ่านเราก็เกิดความสงสัยว่านี่มันภาษาพศไหนวะ คือแบบ ฉันไม่เข้าใจ <laughs> ตัวฝ้ายเองเนี่ยจะลงเรียนเต็มหน่วยกิตเต็มแม็กเลยที่ทางมหาลัยให้ลงนะคะ ก็โดยเฉลี่ยเนี่ยจะประมาณเทอมละ 9 วิชา ตอนแรกเนี่ยฝ้ายบอกเลยว่าฝ้ายงงกับชีวิตมาก เพราะว่าแค่น้องๆที่แบบเขาเรียนกันตอนอายุแบบ 17-18 อย่างเงี้ย เรายังต้องใช้เวลาแบบแทบทั้งวันคลุกอยู่กับหนังสืออะแต่เนี้ยชีวิตเราอะทำงานไปแล้วอะ8 ชั่วโมง เดินทางกลับบ้านอีกตีไป2 ชั่วโมงกว่าเราจะได้จับหนังสือจริงๆเนี่ยคือมันก็ดึกแล้วอะค่ะฝ้ายก็จะมีเวลาอ่านหนังสือแค่ช่วงเวลาสัก1 ทุ่มไปจนถึงไม่เกินเที่ยงคืนนะคะ ซึ่งบางวันเนี่ยเราไปไม่ถึงเที่ยงคืนด้วยซ้ำเพราะว่าเราเหนื่อยมาก ก็เคยคิดนะคะว่าจะเรียนให้มันน้อยกว่านี้ไหม สักเทอมละ 3 หรือ 4 วิชาพอเราจะได้แบบมีเวลากับมัน แต่ในใจเราก็แบบโลภอะเราอยากเรียนจบเร็วๆอะฝ้ายก็เลยโอเค งั้นเราเอาใหม่ ฝ้ายก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเลยว่าในเทอมนั้นที่เราเรียนนะคะ ที่เราลงทั้ง 9 วิชาเนี้ย เราจัดลำดับความยากของมัน จากที่ยากมากที่สุดไปจนถึงยากน้อย ซึ่งเราก็ความยากเนี่ยเราก็หาข้อมูลเอาจากทางเว็บไซต์หรือในกลุ่มเนี่ยแหละว่าเอ้ยซาวเสียงมันไปแบบทางไหนมันยากวะทางไหนมันง่ายอย่างเงี้ย แล้วฝ้ายก็เลือก 4 วิชาแรก 4 หรือ 5 ก็คือแล้วแต่เลย 4 วิชาแรกเราจะเอาไว้สอบในภาคปกติ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราจะปัดไปสอบในภาคซ่อมเลย คือเราแบ่งสอบใน 1 เทอม สาเหตุที่ทำแบบนี้เพราะว่าตัว 4 วิชาแรกอะถ้าเกิดว่าเราสอบตกเรายังมีสิทธิ์เอามาสอบซ่อม แต่ว่าตัวที่เราคิดว่ามันไม่ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเสี่ยงเอา1รอบตอนที่แบบสอบซ่อม แต่อันนี้ฝ้ายไม่แน่ใจว่าของมหาวิทยาลัยอื่นหรือว่าเป็นภาคพิเศษอื่นๆเนี่ยเขาจะช่วยบริหารจัดการตรงนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งฝ้ายว่าเขาคงมีแบบวิธีการสอนหรือว่าการสอบที่เหมาะสมกับคนที่เรียนในภาคพิเศษอยู่แล้วอะค่ะ พอหลังจากที่เราแบบแบ่งสอบอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเราจัดเวลาอ่านหนังสือเนี่ยไม่กระจายมากขึ้น คือเราไม่ต้องอ่านทั้ง 9 วิชาในรอบเดียว แต่เราโฟกัสแค่ 4-5 วิชาแรกก่อน แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราปัดไปเป็นซ่อม เราก็จะยิ่งมีช่วงเวลาในการอ่านหนังสือที่ยาวขึ้นนะคะแล้วฝ้ายจะบอกว่าฝ้ายไม่ได้อ่านฎีกาเลยนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบแอบแปลกนิดนึง คือเราจะอ่านฎีกาเฉพาะที่อาจารย์อะโฟกัสจริงๆ เพราะเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันต้องอยู่ในข้อสอบแน่นอน เราก็จะไปอ่านเพิ่มเติม แต่ถ้าเป็นการอ่านแบบทั่วไปอย่างเงี้ย คือฝ้ายอะต้อง save เวลาให้แบบ คือเราต้อง save เวลาเพื่อให้อยู่กับเฉพาะเนื้อหาที่เราโฟกัสณตอนเรียนในมหาลัยตอนนี้ก่อน มันก็เลยทำให้เราเนี่ยอ่านฎีกาได้น้อย เรื่องวันสอบนะคะฝ้ายก็จะใช้วันลาพักร้อนของเราเนี่ยแหละ เราก็โชคดีที่ว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมีจัดสอบในวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ด้วย รามคำแหงอะค่ะเขาจะจัดสอบแค่ไม่ช่วงเช้าก็ช่วงบ่ายใช่ไหมคะ อย่างถ้าวันนี้เนี่ยฝ้ายมีการสอบช่วงเช้าฝ้ายก็จะลาแค่ครึ่งเช้า ก็เท่ากับว่าเราลา1วันเราจะได้สอบทั้งหมด2วิชานั่นเองค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วเทอมนึงเนี่ยฝ้ายอาจจะลาอยู่ที่ประมาณ3วัน 2.5 ถึง 3 วันนะคะ พอเราเอามาคำนวณอย่างเงี้ยค่ะ ใน1ปีเนี่ยเราจะ มีเรียนทั้งหมด 3 ภาคใช่ไหมคะ มีภาค 1 ภาค 2 แล้วก็ซัมเมอร์เนี่ยฝ้ายจะใช้เวลาไปประมาณ 9 วัน หรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะเอาจริงๆพอเราเริ่มมาเรียนเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราไม่ได้ลำบากกับมันเลยนะคะเหมือนกับว่าเราค่อยๆขยายขีดจำกัดของเราอะออกไปเรื่อยๆทีละนิดแบบที่มันไม่ได้หักโหมอะค่ะ มันเลยทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าการที่เรากลับมาเรียนในครั้งนี้มันไม่ได้ทรมาน มันไม่ได้ยากหรือว่าวุ่นวายเหมือนอย่างที่เราคิดก่อนหน้านี้ ก่อนที่เราเนี่ยจะเริ่มลงมือทำมันนะคะ ก็ถ้าใครนะคะที่กำลังมีความคิดว่าอยากจะกลับมาโรงเรียนนะคะในสายนี้ ในแบบช่วงวัยไหนก็ตามอ่ะก็อาจจะลองเริ่มต้นจากลงมือทำอะไรสักอย่างที่มันง่ายๆก่อน แล้วเราก็ค่อยๆขยายขีดจำกัดของเราออกไปทีละนิดนะคะ เราอาจจะเริ่มจากการที่วันนี้เราเปิดหาที่เรียนก่อนเลย แล้วเราก็เริ่มลงสมัครก่อนเลย แล้วก็เข้าไปเรียนก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ อยากให้ได้ลองลิ้มรสดูนะคะ แล้วลองให้โอกาสตัวเองเนี่ยได้ลองอะไรที่เรามีความหวังกับมันอะเราอยากทำมันนะคะ ผลมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ คือตัวฝ้ายเองก็ไม่รู้ของฝ้ายเนาะ แต่ว่าพอเราได้เข้ามาสัมผัสกับมันจริงๆแล้วอะฝ้ายเชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะได้คำตอบเองค่ะว่า เราจะไปยังไงกับมันต่อดี แล้วก็เอาไว้ฝ้ายจะมาแชร์ทุกคนนะคะว่าฝ้ายใช้ tools อะไรบ้างที่ช่วยในการจัดระเบียบเวลานะคะ ช่วยในการเรียนอ่านหนังสือนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ